และก่อนมีรัฐบาลใดๆ เป็นสถาบันที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนี่ อันนี้คือพระวจนะพระเจ้าบอกไว้จังซั่นคริสตจักรก็ยังมาทีหลังบ้าน จังได๋จังว่าบ้านมาก่อนก็เพราะว่าพระเจ้าสร้างอาดามเอวาให้ไปอยู่ในสวนสร้างบ้านให้เขาอยู่ในหั้น ตอนนั้นบ่ทันมีคริสตจักรเลย คนในโลกนี่ก็บ่มี มีแค่สองคนนะฉะนั้นพระคัมภีร์ถึงบอกว่าบ้านมันสำคัญกว่าคริสตจักรหรือคณะรัฐบาลคันบ่มีมนุษย์ก็บ่มีรัฐบาลบ่มีสังคม แต่ว่าบ้านหลังแรกที่พระเจ้าให้อาดามเอวาอยู่คืออยู่สวนเอเดนดังนั้นขอบคุณพระเจ้ามื้อนี้แม่ไพฑูรย์ก็ถือว่ามาสร้างบ้านอยู่นี่เอิ้นว่าสวนเอเดนก็ได้ ที่พระเจ้าเพิ่นมาให้วางรากลงนะเป็นบ้าน แล้วก็พระคัมภีร์ยังบอกว่าบ้านเป็นที่ประคับประคองชีวิต บ้านเป็นแบบแผนของการดำเนินชีวิต เป็นสถาบันศึกษา เป็นแหล่งอบรมวัฒนธรรมประเพณี บ้านจึงเป็นที่ยิ่งใหญ่สำหรับมนุษย์ และเป็นสถาบันที่จะสำแดงความจริงของพระเจ้า อาเมน
อาเมน
บ้านนะมันเลยกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ได้แม่นบ่เป็นหม่องประคับประคองคนที่อยู่ในบ้านคือคนที่มีคู่ครอง หรือมีลูกมีหลาน คู่ครองบางเทื่อมันมีบางเทื่อมันก็อาจจะล้มหายตายจากกันไป แต่ว่าครอบครัวก็ยังอยู่อย่างน้อยก็มีลูกมีหลานนะครับ ดังนั้นบ้านจึงเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นหม่องสอนนะเป็นหม่องสอนลูกสอนหลานนะบ้านก็กลายเป็นความสำคัญที่สุดของมนุษย์ พี่น้องเห็นคนบ่มีบ้านบ่ครับ
เห็น
น่าสงสาร
ค่ะ
คนเร่ร่อนเคยได้ยินเนาะนอนตามใต้สะพานนอนอยู่นำข้างถนนนอนอยู่อันนั้นบ่แม่นว่าเฮาไปว่าเพิ่นเด้อันนั้นเฮาก็ต้องคิดว่าก็คือคนเฮาเกิดมามันบ่คือกัน
ค่ะ
ผู้มีบ้านลางคนก็มีบ้านใหญ่บ้านน้อยที่ว่าเป็นบ้านหลังเล็กหลังน้อยหยังก็ตามขอมีบ้าน
ค่ะ
มันก็สิมีความสุขคือแม่ไพฑูรย์ว่า
ค่ะ
เคยอยู่บ้านหลังใหญ่มาแล้ว
ค่ะ
บางเทื่อคันมีความทุกข์มันกับบ้านก็แทบสิว่าบ่นั่นมันมีอุกอักอุ้งใจอักอุกอังเอาเพิ่นว่าแต่ว่าบ้านหลังน้อยๆแต่ว่ามันมีความสุข
มีหยังค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคือคำโบราณเพิ่นว่าขับหยังเกาะ
ครับที่อยู่ได้ครับใจยากค่ะ
ขับใจอยู่ยาก คำนี่ล่ะครับ มันสิเฮ็ดให้เฮาฮู้ว่าการมีบ้านนี่มันสำคัญเด้อนะฉะนั้นการมีบ้านนี่ต้องรักษาเด้อ
ค่ะ
รักษาบ้านนะครับ
อาเมน
นะแล้วพระคัมภีร์เพิ่นยังบอกลักษณะของบ้านอีกเด้อเพิ่นบอกว่าการเฮ็ดบ้านนี่ก็ทุกคนก็เฮ็ดอย่างดีตามแบบแผนเนาะแต่ว่าในทัศนะของพระเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้บ้านนี่เป็นสถาบันที่ต้องปลอดภัยเฮ็ดขึ้นมาแล้วต้องปลอดภัยนะฮะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ดังพระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้ว่า ครั้นเจ้าทั้งหลายจะสร้างเรือนใหม่ จงทำเป็นขอบกั้นไว้ ที่หลังคา ก็เป็นความหมายของเพิ่นเนาะขอบกั้นที่หลังคา เพื่อเจ้าจะไม่ให้ผู้ใดพลัด ตกจากที่นั่นหมายความว่าเวลาสร้างบ้านเนี่ยหลังคามันต้องมีแนวกั้นหรือแนวยึด เวลาคนอยู่เทิงหลังคาถ้าไปเห็นยังตกผมประสบการณ์หลานผมตกหลังคาตายอยู่ที่อุบลพี่น้อง ตกหลังคาอย่างมาดิหลังคาของ โรงเรียนตำรวจเพิ่นเป็นตชด.เป็นครู ฝึกบัดที่นี่ คือว่าใช้ง่ายซุ่มผมเนี่ยแหละ มันเป็นซุ่มมักเฮ็ดงานแบบว่าบ่ย่านตาย ขึ้นหลังคาลูกน้องมีบ่สั่ง บัดนี้เพิ่นไปเหยียบถือมอง ดาดฟ้าหลังคาน่ะฟ้าถล่มก่อน ไปเหยียบถือหลังคามันเก่ามากมันวึบลงมาบัดนี้ วึบลงมาแล้วมันว่ามันสิค้างอยู่ดาดฟ้ามันบ่ค้างดาดฟ้าก็เก่า
ตำสิมาเฮ็ดจั่งใดให้มันมา
มันก็ลงมาประมาณ8เมตรหรือเกือบ10เมตร
โอ้
ลงมาก็ลงมาทางงอน ก็
อืม
บ่มลงเที่ยเดียวครับ หลานก็เสียไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
อืม
นะหลาน พ่อใหญ่ก็มีลูก2คนเท่านั้นผู้หนึ่งเป็นมีลูก3คนผู้หนึ่งเสียก่อน แต่นี่ว่านี่แหละคือหลังคาบ้าน ต้องเข้มแข็งต้องเฮ็ดให้แข็งแรงมันบ่อย่างน้อยๆทะลุลงมาก็มีแนวข้าง นะอันนั้นเพิ่นเลยเตือนไว้พระเจ้าเตือนไว้นะฮะ ฉะนั้นเพิ่นบอกว่า จงทำเป็นรอบกั้นไว้นะที่หลังคาเพื่อเจ้าจะไม่ให้ผู้ใดพลัดตกที่นั่นและมีโทษ แก่เรือนนั้นเพราะเลือดตกและควรจะทำบ้านให้ถูกสุขลักษณะเพื่อที่จะมีสุขภาพดีและควรให้บ้านเป็น ที่หลบภัยได้ อันนี้พระวจนะพระเจ้าเพิ่นบอกไว้นะครับในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่22ข้อ8ข้อ23 12 15
วันที่22
อันนี้บทที่22
18
ข้อที่8นะฮะ
8
แล้วก็ข้อ23แล้วก็มีข้อ12ถึง15อีก หมายความว่า ถ้าบ้านมีการอุบัติเหตุแม่นบ่ครับเราเคยเห็นแม่นบ่ถ้ามีคนไปเป็นจังไสได้ม้างบ้านถิ่มเลยนะครับ
อ่า อ่าแม่น
ม้างบ้านหนี นั่นเพิ่นบอกว่า เป็นหยังเฮาเวลาเฮาสร้างบ้านเฮาจึงมาวางศิลาฤกษ์ขอพรพระเจ้า พระเจ้าก็อวยพรเห็นบ่ครับเนี่ยบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่สร้างถูกลักษณะ
สวยมาก มั่นคง
รอบขอบรอบก็มีธงยางออกไปก็อากาศมาเห็นต้นเขาต้นปลาเห็นนกบิน
นะ
โอ้แนมขึ้นทางเทิงก็ยังมีนกใหญ่บินอีกเห็นเครื่องบินบินผ่าน นกยักษ์นะฮะ ข้อที่2เนี่ยเพิ่นบอกว่าให้พระวจนะของพระเจ้าปรากฏโดยเปิดเผย เหมือนที่พระวจนะของพระเจ้า กล่าวเอาไว้ว่าจงเขียนคำเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูเรือนและประตูของท่าน ข้อต่อมาบอกว่าให้เป็นสถานที่ปราศจากมลทินในเรื่องเพศ ให้เป็นที่ชุมนุมของคริสเตียนและจะต้องไม่มีรูปเคารพใดๆทั้งสิ้นคริสเตียนย่อมรู้ว่าท่ามกลางมนุษย์ มีพระเจ้าที่เพิ่นเคารพนับถืออยู่ตอนนี้แล้วก็เฮ็ดให้แม่ไพฑูรย์ ได้รู้จักถึงความจริง หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เอาละครับขอบคุณพระเจ้าพอมาถึงนี่แล้วผมก็ได้อ่านเนาะเฮาก็ได้อ่านพระวจนะแล้วก็ได้เว้าได้หนุนใจได้ร้องเพลงได้สรรเสริญพระเจ้า ต่อไปเฮาสิมีโอกาสได้ อธิษฐานผมจะ เจิมประตูบ้านให้เพิ่นอีกเจิมทุกหม่องอยู่นี่เนาะ นะสุดท้ายเฮาก็สิได้อธิษฐานนำกัน เฮาสิ ร้องอีกจักเพลงหนึ่ง
น้องปอ
ขอบคุณพระเยซู
น้ำมันอยู่ในกระเป๋ายาย ที่บักหลาซื้อมา